แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
แพรชนา ศิลปินน้องใหม่มาแรง เพชรเม็ดเอกรอการเจียรไนทำฝันได้เป็นจริง ขึ้นแท่นเป็นศิลปินทะลุ 100 ล้านวิว และก็ยังติดชาร์ตอันดับ1 Billboard Thailand จนได้ขึ้นจอแยกอโศก
ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
เจ้าของผลงานเพลงคลื่นที่ฮอตฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง มีเสียงร้องที่ไพเราะเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ฟังแล้วต้องติดใจ
แล้ว รักที่ฉันเคยจินตนาการ
รวมไปถึงเนื้อร้องก็ฮีลใจคนฟัง เป็นเพลงที่ให้กำลังใจยามคนท้อได้ดี เปรียบดั่งคลื่นซัดรอยช้ำใจให้จางหาย ซึ่ง100 ล้านวิวแรกถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการกระโดดขึ้นเป็นศิลปินแถวหน้าของดาวรุ่งคนนี้
ดีใจมาก ๆ ค่ะ เกินฝันไปมาก ๆ เลย เพราะว่าเพลงนี้ตั้งใจทำมาก ๆ เลยค่ะ
เรียกได้ว่าคลื่นลูกนี้ไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะซัดใจคนฟังไปทั่วประเทศแล้ว ยังส่งแพรชนาขึ้นแท่นเป็นศิลปินดาวรุ่งสุดปังแห่งปี แถมน้องก็ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง พอล่าสุดก็เพิ่งได้โพสต์ภาพเตรียมออกซิงเกิลให้แฟนๆได้ติดตาม งานนี้พี่ๆ FC ก็เตรียมปลดล็อกสกินหูเคลือบทองคำเอาไว้ได้เลย ซึ่งนอกจากการร้องที่สะกดใจคนฟัง อีกหนึ่งเสน่ห์ของแพรชนา คือรอยยิ้มและสไตล์การแต่งตัว รวมไปถึงบุคลิกที่สะท้อนความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างชัดเจน ไม่แปลกใจเลยที่ตอนนี้แพรชนาจะเป็นขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้าน กลายเป็นศิลปินที่ไม่ใช่แค่ฟังเพลิน แต่ยังดูเพลิน แล้วก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ในทุกมิติ งานนี้เราจะไปส่องเส้นทางความสำเร็จของแพรชนา หรือชื่อจริง ชนาพรทวีชาติ เป็นเด็กสาวที่เดินหาตามความฝันในการเป็นศิลปินตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งเส้นทางการเป็นนักร้องของเธอก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ โดยมีศิลปินที่คุณพ่อชื่นชอบอย่างปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์เป็นไอดอล เลยกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเริ่มฝึกเล่นกีตาร์ เป่าเมาส์ออร์แกนและร้องเพลงตั้งแต่อายุ 8 ขวบ
ดอลของเขาเคยรู้ไหมพี่ปูพงษ์สิทธิ์น้อยคนที่แบบว่าที่วันนี้วันหนึ่งที่หนูจะไปหยิบกีตาร์มาเล่นเนี่ยเพราะว่าหนูมีพี่ปูพงษ์
ครับ
ซึ่งแพรชนาเริ่มเล่นดนตรีเปิดหมวกตามสถานที่ต่างๆ และก็เดินสายการประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 10 ขวบ จนเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ มากมาย โดยหลังจากที่ The Voice All Star จบลง ก็ได้ไปออดิชั่น ก่อนที่จะขึ้นแท่นเป็นศิลปินสไตล์โฟล์กป๊อปเพื่อชีวิตยุคใหม่คนแรกของค่าย เปิดตัวซิงเกิลแรกในเพลงที่มีชื่อว่าปีกหักที่สะท้อนตัวตนของแพรชนา และเพลงคลื่นซิงเกิลที่ 2 ด้วยเสียงร้องที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่จริงใจ สะกดคนฟัง จนได้เดินสายโปรโมทเพลงในรายการต่างๆ อีกด้วยทำเอาแฟนๆ บอกว่าน้องแพรมาถูกทางแล้ว อยากจะให้เป็นนักร้องคุณภาพแบบนี้ต่อไป แต่งตัวสวยตามวัยที่ไม่จำเป็นต้องโชว์เนื้อหนัง แค่โชว์พลังเสียงน้องก็ได้รับคำชมมากมาย นี่แหละนักร้องขายเสียงที่ถูกต้อง สวยคุณภาพ ครบจบที่คำว่าน่ารัก โชคดีที่น้องได้เข้าค่ายแกรมมี่ เป็นค่ายเพลงที่ปั้นนักร้องดังๆ มากมาย และยังเชื่อว่าในอนาคตเพชรเม็ดนี้ต้องเปล่งประกายเข้าสักวัน